โอเคครับทุกคนคลิปนี้เราก็อยู่กับ map One Fruit Simulator กันอีกแล้วนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมจะมาสรุปการอัปเดตใหญ่ของ map One Fruit Simulator นะครับผมว่า map มีอะไรเข้ามาบ้างนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยมีแจกโค้ดใหม่ด้วยนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดการอัปเดตกันนะครับผมการอัปเดตล่าสุดอัปเดตใหญ่ล่าสุดก็คืออัปเดตวันนี้นะครับผมก็จะมีโลกใหม่มาก็คือโลกสามนะครับผมแน่นอนมีโลกสามเพิ่มเข้ามาแล้วนะครับผมบอกเลยว่าต้องขยันฟาร์มกันนิดนึงนะครับผมต่อไปเป็นผลปีศาจระดับ mythic เพิ่มเข้ามาสองผลนะครับผมก็คือผลเวนอมกับผลฟีนิกซ์นะครับผมเดี๋ยวไปดูในร้านค้ากันเนาะก็ ผลเวนอมเป็นอันไหนเอ่ยอ่าผลเวนอมคืออันนี้นะครับผมเหมือนเออ เป็นเหมือนดอกไม้เนาะเออแล้วก็ผลฟีนิกซ์ก็เป็นอันนี้เนาะเป็นรูปเป็นรูปเอ่อเป็นรูปนกฟีนิกซ์เลยนะครับผมประมาณนี้เนาะสำหรับสองผล mythic ที่เข้ามาใหม่นะครับผมก็ยังไม่รู้นะว่าแรงหรือไม่แรงนะครับผมอ่าต่อไปเป็นผล Awaken ใหม่นะครับผมแม้ตอนนี้เนี่ยมีผลตื่นผลที่สองแล้วนะครับผมก็คือผลไฟตื่นนะครับผมก็เราต้องไปลง raid boss นะครับผมเพื่อทำผลไฟตื่นเนาะแล้วก็มี raid boss เพิ่มเข้ามานะครับผมมีดาบใหม่สองชิ้นเนาะเป็นระดับ mythic ด้วยนะครับผม มีสไตล์การต่อสู้ใหม่สองสไตล์นะครับผมก็คือ Demon Lake กับเอ่อ Galaxy Combat นะครับผมต่อไปเป็นปืนอัปเดตเข้ามาสองชิ้นนะครับผมแล้วก็มีของแต่งตัวเนาะมี Time Reward System ด้วยนะครับผมแม่ Time Reward System คืออะไรก็คืออันนี้ทุกคนนะกดมาที่เมนูนะครับผมแม่แล้วก็มาดูตรงนี้นะครับผมแม่ Time Reward นะครับผมเราสามารถรับของตามเวลาได้นะครับผมเห็นไหมทุกคนมันจะมีเวลากำหนดเนาะถ้าเวลาหมดเราก็มากดรับนะครับผมประมาณนี้เห็นไหมได้ของฟรีๆเลยนะครับผมน่าจะเป็นรายวันนะเออเข้ามารับกันทุกวันด้วยนะครับผมก็ เอ่อต่อไปเนี่ย เราจะพามาดูกันนะครับผมว่าโลกสามเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผมที่ผมอยู่เนี่ยก็คือโลกสามนะครับผมอ่าตอนนี้ผมอยู่โลกสามนะครับผมวิธีมาโลกสามก็คืออ่า ไปเกาะสุดท้ายของโลกสองนะครับทุกคนนะไปเกาะสุดท้ายของโลกสองนะครับผมแล้วก็มาคุยกับผู้หญิงคนนี้เนาะเออที่โลกสองนะเออที่เกาะสุดท้ายที่โลกสองนะครับผมแล้วเขาก็จะพาเราวาร์ปมาโลกสามก็คือโลกที่ผมอยู่เนี่ยนี่คือโลกสามนะครับผมแม่เอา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  <laughs> แล้วทำไมตัวผมกิ้งวะเนี่ยโอเคอันนี้ก็คือเกาะแรกของโลกสามนะครับผมแม่เกาะแรกของโลกสามเนี่ยมันก็จะมีสไตล์หมัดให้ซื้อนะครับผมแม่มีขาดำมีแบบฟิตแมนนะครับผมแม่อันนี้เป็นอะไรเอ่ยอันนี้เป็นหกสไตล์นะครับผมแล้วก็อันนี้เป็นอะไรไม่รู้นะเออแล้วก็มีเอ่อ ที่ทำผลไฟตื่นนะครับผมอ่าอันนี้คือที่ทำผลไฟตื่นเนาะถ้าใครมีผลไฟตื่นนะก็มาทำได้นะครับผมแต่ว่าต้องไปลง raid ก่อนนะครับผมซึ่งมันยากมากๆนะครับผมก็ตอนนี้เนี่ยผมยังไม่เจอ raid นะว่าที่ลง raid มันอยู่ตรงไหนนะครับผมถ้าผมเจอเดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับผมอ่าอัปเดตนี้ก็เป็นอัปเดตที่ใหญ่มากๆเลยนะครับผมมาเดี๋ยวพาไปดู เกาะหน่อยไหมอ่ามันจะมีเกาะด้วยนะอ่าเนี่ยโลกสามจะมีเกาะอีกสองเกาะนะครับผมก็คือเกาะนู้นนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราไปดูเกาะกันสักนิดหนึ่งละกันนะครับทุกคน อ่าทุกคนอันนี้น่าจะเป็นเกาะมารีนหรือปะเออสงครามมารีนฟอร์ดปะเอออันนี้ผมไม่รู้นะ <laughs> ผมไม่เคยดูวันพีซนะครับผมอ่าถ้าใครรู้นี่ก็บอกเลยนะแต่ว่ามันมันน่าจะใช่นะเออมันน่าจะใช่นะเพราะว่ามีเอ่อมีแชงด้วยนะครับผมมีแชงอยู่ข้างบนนู้นเนาะเออมีแชงมีหนวดดำมีอาคาอินุด้วยนะครับผมอ่ามีแบบกัปตันเรือเพียบเลยนะน่าน่าจะสงครามมารีนฟอร์ดไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะเออเพราะว่าผมก็ไม่ไม่ไม่เคยดูวันพีซเนาะแล้วใครทิ้งผลไว้เนี่ยเออใครมาทิ้งผลเนี่ยเก็บเลย <laughs> เอาผลไฟผมเต็มเหรอเดี๋ยวนะ ผลไฟผมเต็มเหรอวะ เอาอ๋อมีสองลูกแล้วโอเคก็ทิ้งไว้เหมือนเดิมอะ <laughs> โอเคอันนี้ก็เป็นเกาะมารีนฟอร์ดนะครับผมน่าจะเป็นสงครามมารีนฟอร์ดเนาะเออถ้าใครรู้ก็บอกด้วยนะครับผมน่าจะใช่นะเออก็มีอาคาอินุอยู่ข้างบนใช่ไหมเออไอ้นี่มันชื่ออาคาอินุป่ะ มันใช่ไหม ถ้าผมจำชื่อผิดขอโทษนะครับผมเออมันชื่ออะไรอะอาคาอินุป่ะไม่รู้นะ <laughs> ผมน่าจะจำผิดแหละเออน่าจะไม่ใช่ชื่อนี้นะ ถ้าจำผิดขออภัยนะครับผมแล้วก็มีบอสข้างในอีกหนึ่งตัวนะครับผมอ่ะอันนี้ก็ไม่รู้ชื่ออะไรเหมือนกันนะครับผมแล้วก็จะมีอ่าหนวดดำนะครับผมหนวดดำจะอยู่ทางนู้นนะครับผม หนวดดำจะอยู่ตรงนี้ปะถ้าผมจำไม่ผิดนะ นี่นี่นี่ อันนี้คือที่เกิดของหนวดดำนะครับผมหนวดดำมันจะเกิดแถวนี้แหละทุกคนนะหนวดดำมันจะเกิดแถวนี้นะครับผมมันก็สามารถมาตีได้นะน่าน่าจะได้ชุดหนวดดำด้วยนะครับผมเออหนวดดำน่าจะ drop ชุดด้วยนะส่วนข้างบนอ่ามันจะมีข้างบนอีกนะทุกคนข้างบนเนี่ย เป็นเอ่อแชงนะครับผมแชงจะยืนอยู่ตรงนี้นะครับผมอ่าแชงจะเกิดตรงนี้นะครับผมจะเกิดบริเวณนี้เนาะแชงอ่าตีน่าจะได้ดาบแชงหรือเปล่านะถ้าให้เดานะเออถ้าให้ผมเดาเนี่ยน่าจะตีแล้ว drop ดาบแชงนะครับผมแล้วก็เอาอาจจะเป็นเสื้อคลุมของแชงนะเออถ้าผมเดานะครับผมอ่ะเกาะมารีนฟอร์ดก็มีประมาณนี้นะครับผมต่อไปเป็นนู่นเนาะเกาะคุกเนาะเออเกาะไพซันนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับผม โอเคทุกคนก็ถึงแล้วนะ เออเกาะไพซันนะครับผมไหนดูซิว่ามีอะไรบ้างนะ ก็เป็นเกาะคุกไหมเออเป็นนักทงนักโทษอะไรประมาณนี้นะ ผมรู้สึกว่ามันใหญ่มากๆเลยนะเนี่ย เออก็มีที่รับคงรับ quest เนาะเออมีบอสอยู่ข้างในนะครับผมอ่าแล้วก็ข้างบนน่าจะเป็นบอสใหญ่นะเออถ้าให้ผมเดานะ ข้างบนน่าจะเป็นบอสใหญ่นะครับผมอ่านี่ไงอ่าใช่ด้วยนะครับผมข้างบนเป็นบอสใหญ่เนาะเออก็ว้าวตัวเบ้อเร่อเลยนะครับผมน่าจะ drop ปีกหรือเปล่า <laughs> ถ้าผมเดานะเออถ้าผมเดาน่าจะ drop drop ชุดกับปีกนี่แหละไม่น่าไม่น่า drop เกินนี้นะเอออาจจะมีอย่างอื่นเสริมมาด้วยนะครับผมแต่ก็ยังไม่รู้เนาะว่าคืออะไรเอ้ยทำไมมันมืดจังอะข้างในอะ เออมืดจังเลยนะอันนี้อะไรนั่นอะ ไอ้แสงๆแบบนั้นคืออะไรก็ไม่แน่ใจนะครับผมแม่ก็มีประมาณนี้นะครับผม โอเคทุกคนก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับอัปเดตล่าสุดของ One Fruit Simulator เนาะก็บอกเลยว่ามีของอัปเดตเข้ามาเยอะมากนะครับผมผลปีศาจก็น่าสนใจนะเออโดยเฉพาะผลฟีนิกซ์นะครับผมน่าจะแปลงร่างได้ด้วยนะผลฟีนิกซ์เนี่ยเออก็ค่อนข้างน่าสนใจนะครับผมส่วนผลเวนอมเนี่ยก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับผมก็โอเคเดี๋ยวเอาโค้ดไปใส่กันก่อนนะครับทุกคนอ่าทุกคนอันนี้เป็นโค้ดแรกนะครับผมอัปเดตเวนอมนะครับผมก็กดแลกไปได้เลยนะครับผมจะได้ทุกอย่างคูณสองเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงนะครับผมโอเคทุกคนอันนี้เป็นโค้ดที่สองนะครับผมก็อัปเดตเวนอม delay เนาะก็อันนี้ก็จะได้ทุกอย่างคูณสองเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงเหมือนกันนะครับผมอ่าอันนี้เป็นโค้ดสุดท้ายนะครับผมก็คืออัปเดตฟินิกนะครับผมก็เอาไปใส่ได้เลยนะครับผมถ้าเพื่อนๆเนี่ยใส่ทั้งหมดสามโค้ดเนี่ยเพื่อนๆจะได้ทุกอย่างคูณสองเป็นเวลาสี่ชั่วโมงนะครับผมก็อัปเดตก็มีประมาณนี้นะครับผมก็ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมคลิปนี้ไปแล้ว See you again ครับผม
Master on the beat, let's get it.